สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมและศึกษา องค์นี้นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูม กรุใหม่ บางขุนพรหม นะครับ พระสมเด็จ กรุใหม่บางขุนพรหม ถูก เปิดอย่างเป็นทางการหรือออกจากกรุ หรือออกจากเจดีย์บางขุนพรหมอย่างเป็นทางการ ในปีพ.ศ. 2500 โดยประธานฝ่ายฆราวาส ก็คือพลเอกประภาส จารุเสถียร ยศในขณะนั้นนะครับ พระสมเด็จที่ออกจากกรุ ในปีพ.ศ. 2500 ทางวัดได้ปั๊มตาวัดใหม่ อมตรสไว้ ด้านหลังพระนะครับ ดังนั้น ถ้าเราเห็นพระสมเด็จ ที่มีเข้าโครงว่าจะเป็นพระสมเด็จ ที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมและก็มีตาวัด อยู่ด้านหลัง เราก็ต้องเรียกว่าพระกรุใหม่ บางขุนพรหม ส่วน บางองค์ ไม่มีตาวัดปั๊มติด เราก็ถือว่าเป็นพระกรุเก่าบางขุนพรหมนะครับ พระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูม ในเจดีย์บางขุนพรหมก็มีหลายแม่พิมพ์นะครับ องค์นี้ก็เป็นหนึ่งในแม่พิมพ์ที่ บรรจุไว้ในเจดีย์บางขุนพรหม ลักษณะพิมพ์ทรงก็เป็น แม่พิมพ์ของวัดระฆังที่ สร้างไว้แล้วนะครับ แล้วก็ถูกนำมาบรรจุอยู่ใน กรุเจดีย์บางขุนพรหมเพื่อให้ครบ 84,000 องค์ ตามคติความเชื่อโบราณ และก็เพื่อให้ทันฤกษ์มงคล บวงสรวงเจดีย์ เอกลักษณ์ของพระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูมก็คือ การนั่งจะเป็นการนั่งขัดสมาธิเพชร นะครับ แล้วก็จะมีเส้นรองใต้ตัก แล้วก็ใต้ฐานวัว ก็ต้องมีเส้นรอง อีกเส้นหนึ่งนะครับ ถ้าองค์ไหนไม่มีเส้นรองสองเส้นนี้ แต่มีการนั่งเป็น ขัดสมาธิเพชร ก็ถือว่าเป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ อันนี้เป็นจุดสังเกตนะครับ องค์นี้ ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของ ด้านหน้าก็ชัดเจนนะครับ ผิวเป็นผิวหางกระเบนแทบทั้งองค์นะครับ เส้นสายต่างๆก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ตามขอบตามมุม ก็มีการงอกของปูนนะครับ ส่วนด้านหลัง เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก ก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด มีเว้ามีโค้งเล็กน้อย น้ำหมึก ของตาวัดเป็นลักษณะของ น้ำหมึกสีน้ำเงินนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทางด้านหลัง ก็เห็นชัดเจนว่า พื้นผิวมีความสูงความต่ำซึ่งเกิดจากการงอกของปูน ด้านข้างนะครับตามขอบ เราก็เห็นรอยปริรอยแยกแล้วก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติด อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ส่วนด้านใน องค์พระก็งดงามนะฮะถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ที่ค่อนข้างสูงแต่เส้นสายต่างๆ ก็ยังพอมองเห็นอย่างชัดเจน โดยเฉพาะการนั่งนะฮะจะเห็นการนั่ง แบบขัดสมาธิเพชรชัดเจนนะครับตลอดจนเส้นแซมใต้ตักและก็เส้นแซมใต้ฐานบัวนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่ งดงามคลาสสิกในแบบฉบับ ของพระสมเด็จ บางขุนพรหม ภาพนี้เป็นภาพ องค์เต็มของด้านหน้านะฮะ บ่งบอกถึงความงดงามคลาสสิก เป็นลักษณะของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมอย่างชัดเจนนะครับ ด้านหลัง ก็งดงามนะฮะ เป็นหลังกระดาน การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ก็ชัดเจนโดยเฉพาะบริเวณตามขอบตามมุมนะครับ แล้วก็พื้นที่ส่วนด้านบนแล้วก็ส่วนด้านล่างนะฮะ จะเป็น พื้นที่ที่เนื้อมี การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีความแกร่งเหมือนหินนะครับ ตอนนี้เรามาดู ภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงกันครับ ภาพนี้เป็นภาพใบหน้านะครับ สังเกตดูเนื้อนะฮะจะมีการเซตตัว เป็นก้อนเป็นก้อนมีความสูงความต่ำนะครับ ในพื้นที่ส่วนที่ต่ำก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติด บริเวณส่วนที่ลาดเอียงนะฮะ เช่นตามข้างกรามข้างแก้ม ตรงคางตรงศีรษะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน พระเกศยาวไปจรดเส้นซุ้ม แล้วก็เส้นซุ้มก็มีการเซตตัวให้เราเห็นนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของพระ ที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพที่สูงนะครับ บริเวณหน้าอกก็เช่นเดียวกันนะครับ เนื้อจะมีการเซตตัว ในส่วนที่ลาดเอียงเช่นหัวไหล่ไหปลาร้าชายโครง ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ ค่อนข้างสูงนะครับ ภาพนี้เป็นภาพของวงแขนนะฮะแล้วก็บริเวณหน้าท้อง เนื้อหาก็มีการเซตตัวเช่นเดียวกัน ไม่ว่าเราจะดูตรงจุดไหน เนื้อหาของพระสมเด็จองค์นี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็น ภาพนี้เป็นบริเวณหน้าตักนะฮะจะเป็นการตั้งขัดสมาธิเพชร ตรงนี้เป็นพระบาทซ้ายนะครับ ไม่มีเส้นชายจีวร ภาพนี้เป็น ภาพของบริเวณฐานนะฮะ ฐานบัวกับฐานสิงห์ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเนื้อพระอย่างชัดเจนนะครับ ภาพนี้ ก็เป็นหัวฐานบัวกับหัวฐานสิงห์ ฝั่งซ้ายขององค์พระนะครับ ที่กุก็ ลงมาเกาะจับติดพอสมควรนะฮะ เป็นลักษณะของ ขี้ฝุ่นขี้ผง ขี้ดินขี้ทรายนะครับ ภาพนี้เป็นฐานเขียงหรือฐานล่างสุดนะครับ หัวฐานฝั่งขวา ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน โดยเฉพาะเส้นซุ้มนะฮะ เห็นแล้วก็สบายอกสบายใจ เพราะว่าลักษณะแบบนี้ ต้องใช้ระยะเวลาที่นานมากแล้วก็ สภาพแวดล้อมต้อง เหมาะสม แบบในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ ภาพนี้ก็เป็น หัวฐานเขียง ฝั่งซ้ายนะครับ ภาพนี้เป็นฝั่งขวาขององค์พระนะฮะถ่ายให้เห็นถึงเส้นซุ้ม และก็ตามขอบที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ตลอดจนพื้นผิว ที่มีลักษณะเป็นผิวหางกระเบนนะครับ เนื้อปูนจะงอกขึ้นมาเป็นเม็ดเป็นเม็ดเม็ดนะครับ ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนด้านขวานะครับ มีความเป็นธรรมชาติอย่างชัดเจน เนื้อมีรอยแตกนะฮะบริเวณนอกเส้นซุ้ม ภาพนี้เป็นบริเวณฝั่งซ้ายของพระนะครับ บริเวณพื้นผิวก็เป็นลักษณะของผิวของกระเบน ช่วงนี้เป็นช่วงของหัวไหล่ซ้ายนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ภาพนี้ก็เป็นฝั่งขวาขององค์พระเช่นเดียวกันนะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมกรุใหม่นะครับจะเป็นพระที่ดูง่าย แล้วก็ ปลอมแปลง ยาก นะครับ เนื่องจาก ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ซึ่งเป็นลักษณะของธรรมชาติสร้างสรรค์ จะปรากฏอยู่ในองค์พระ จะไม่เหมือนกับธรรมชาติหรือการสร้างจากคนนะครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านหลังนะฮะ ตามขอบตามมุมก็มีการงอกของปูนชัดเจน บริเวณพื้นผิวส่วนนี้นะครับ มีความแกร่งเหมือนหินนะฮะ เนื้อในเป็นสีขาว สีของน้ำหมึกเป็นสีน้ำเงิน ตามขอบก็มี การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจนนะครับ สีของน้ำหมึก ค่อนข้างจะเจือจางลงเนื่องจากความเก่า บริเวณตามมุมนะฮะจะมีการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพที่ชัดเจน เนื้อในเป็นสีขาว เป็นลักษณะของสีของปูนเปลือกหอย สีน้ำตาลที่เราเห็นนะฮะ ก็เกิดจากสภาพแวดล้อมในการเก็บ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกำลังขยายสูงไปด้วยกันครับ เริ่มจากใบหน้านะครับ เราเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเนื้อพระที่มีลักษณะแบบนี้ ก็สบายใจได้นะครับเพราะว่า มันเป็นลักษณะของธรรมชาติสร้างสรรค์ ต้องใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างจะนาน หลายสิบปีนะครับ แล้วก็สภาพแวดล้อมก็ต้องเหมาะสม ต้องมีความชื้นในอากาศสูง ความชื้นในอากาศจะเป็นตัวที่ ทำให้ปูนเปลือกหอยมีการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพนะครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณ การนั่งนะครับ เป็นลักษณะของ การนั่งขัดสมาธิเพชร เราเห็นพระบาทซ้ายชัดเจนนะครับ ตรงนี้เป็นฐานบัวนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นรองใต้ตัก ตรงนี้เป็นฐานสิงห์นะครับ ตรงนี้เป็นเส้นรองใต้ฐานสิงห์ ตรงนี้เป็นฐานล่างสุดนะครับ เนื้อหาทุกที่ที่เราดู เราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะ โดดเด่นในพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ ประเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ ด้านหลังนะฮะเนื้อบริเวณตามขอบ ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีปูนที่งอกออกมานะครับ เนื้อบริเวณนี้มีความแกร่งเหมือนหิน ผิวพรรณ มีลักษณะที่มีความสูงความต่ำ ซึ่งเกิดจากปูนที่งอกขึ้นมานะครับ น้ำหมึกที่เราเห็นเป็นสีน้ำเงินนะครับ ความเก่า ก็ทำให้สีสันเจือจางลง บางส่วนก็มีปูนงอกขึ้นมา ทับน้ำหมึกนะครับ ลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะที่ดูง่ายนะครับ ถ้าองค์ไหนผิวพรรณเรียบตึง ไม่ยับไม่ย่น ไม่มีปูนที่งอกขึ้นมา ก็ต้องคิดไปก่อนว่าไม่น่าจะใช่ พระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ ประเดี๋ยวจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงจุดนี้นะครับ ตอนนี้ก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ลงไปแล้วนะครับ ถ้าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่ มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลัก แล้วก็มีอายุเก่าถึงยุค น้ำยาที่หยดลงไปก็จะเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ แล้วก็จะมีฟองอากาศขึ้น แต่ถ้าเป็นพระใหม่ พระที่ทำด้วยปูนพลาสเตอร์ พระที่ทำด้วยเรซิน น้ำยาที่หยดลงไป ก็จะไม่เกาะบนผิวพระนะครับ จะกระจายหายไป การเช็คอายุแคนไซต์ก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์ตามหลัก วิทยาศาสตร์นะครับ เดี๋ยวเรามาลงไปดูว่า น้ำยาที่หยดลงไปเมื่อตะกี้ จะมีลักษณะแบบไหน พระองค์นี้จะเป็นพระที่เก่าถึงยุคหรือเปล่า นะครับ ก็สรุปว่าโอเคนะครับ น้ำยาเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ ฟองอากาศก็ขึ้นมาเป็นเม็ดๆนะครับ ก็แสดงว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่ มีอายุเก่าถึงยุค และก็มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระเป็นปูนเปลือกหอย ซึ่งตรงกับตำรับตำราโบราณที่เรียกพระสมเด็จว่า พระปูนปั้น ตอนนี้ เรามาดูกันด้านหน้ากันต่อนะฮะ หลังจาก ถ่ายรูปแล้วก็เช็ดน้ำยาออก มาดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ของ พระสมเด็จ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง สังเกตดูเส้นสายต่างๆนะฮะ จะมีการเซตตัวอย่างชัดเจน บริเวณพื้นคูหา ก็มีปูนงอกขึ้นมาเป็นลักษณะของผิวของกระเบน ตลอดจนมีรอยแตกรอยแยกนะครับ ซึ่งเป็น เรื่องธรรมชาติของ พระสมเด็จที่สร้างด้วยปูนเปลือกหอย พระสมเด็จบางขุนพรหมที่มีลักษณะแบบนี้ ถือว่าเป็น เอกลักษณ์ ของบางขุนพรหมอย่างชัดเจนนะครับ เป็นพระที่ดูง่าย เนื้อใน ของพระ เป็นสีขาวนะครับ พื้นผิวบริเวณนี้ก็เป็นลักษณะของผิวของกระเบนนะครับ ทุกจุดที่เราดูจะเห็น การเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพทั้งสิ้น เป็นพระสมเด็จ พิมพ์เกศบัวตูม เป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่ถูกนำมาบรรจุไว้ในเจดีย์ บางขุนพรหมเพื่อให้ครบ 84,000 องค์ตามคติความเชื่อโบราณ แล้วก็เพื่อให้ทันฤกษ์มงคล พระพุทธคุณ ย่อมโดดเด่นนะครับ เพราะว่า ถูกปลุกเสก2ครั้ง ก็คือที่วัดระฆังครั้งหนึ่ง แล้วก็ ที่บางขุนพรหมอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ